ยึดเกาะในลำไส้ได้ดีไหมไม่ใช่ว่ากินเข้าไปปุ๊บฟริ้วออกมาเลย มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะอ่าเรากินเข้าไปปุ๊บอะค่ะโปรไบโอติกนั้นจุลินทรีย์ตัวดีจะต้องสามารถที่จะมีการยึดเกาะในลำไส้กระเพาะเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะยึดเกาะในผนังถึงจะไปใช้ประโยชน์ได้ต่อเนื่องค่ะ และก็ความสามารถในการยับยั้งแบคทีเรียก่อโรคเนี่ยมันต้องมีประสิทธิภาพที่สูงค่ะอะโทมี่โปรไบโอติกของเรานะคะ เราใช้เทคโนโลยีนะคะในการผลิตนั้นนะเคลือบโปรไบโอติกไป สี่ ชั้นค่ะ เทคโนโลยีนี้นะคะจะช่วยแก้ปัญหาของโปรไบโอติกข้างนอกที่มันมีปัญหาเหล่านี้ค่ะ ฉะนั้นสรุปง่ายๆว่าโปรไบโอติกของเรานะคะมีความเสถียรสูงค่ะ ยึดเกาะผนังลำไส้กระเพาะได้ดีค่ะ และก็มีประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรียก่อโรคได้ดีมากๆเลยค่ะนะคะอ่ะทุกท่านคะไม่มีเสียงปรบมือเลยสำหรับโปรไบโอติกของเรานะคะอ่ะขอเสียงปรบมือนิดนึงนะคะ ฟังเพลินเลยใช่ไหมคะ คือดูแต่ละท่านที่จริงไม่ได้ง่วงนอนนะคะ แต่ผมพูดพูดพูดแล้วทุกคนก็จะฟังเพลินใช่ไหมคะอ่ะโปรไบโอติกของเราสุดยอดขนาดนี้นะคะ เรายังมีสารอาหารนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปอีกค่ะ สารอาหารที่ดีที่จำเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารที่มาจากกล้วยมาจากแอปเปิลราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่นะคะส้มเลมอนขิง หรือรวมถึงไซริทอลค่ะนะคะเหล่านี้ก็จะไปช่วยเป็นสารอาหารเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะ ดีมากๆแบบนี้เหมาะกับใครอาพงคงจะไม่ต้องมาไล่ไล่ไล่แล้วนะคะ เพราะประสิทธิภาพหรือว่าคุณประโยชน์ของโปรไบโอติก สิบเอ็ด สายพันธุ์นะคะรวมถึงพรีไบโอติกที่อาพงอธิบายทุกท่านมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ พอจะนึกขึ้นได้แล้วว่าเหมาะกับใครบ้างค่ะ เอาแบบง่ายๆเลย เราทุกคนคนไหนมีลำไส้มีกระเพาะทานหมดค่ะ ทานไหมคะอ่าชื่นใจหน่อยนะคะ นึกว่าบอกว่าจะไม่ทานแสดงว่าไม่มีลำไส้ไม่มีกระเพาะนะคะอ่าค่ะล้อเล่นนะคะอ่าดีขนาดนี้ค่ะ ราคาเท่าไหร่ล่ะคะโอ้ดีเนาะจำกันได้หมดเลยแสดงว่าทานหมดแล้วใช่ไหมคะค่ะโปรไบโอติกของอะโทมี่เรานะคะ ในหนึ่งกล่องค่ะจะบรรจุอยู่ หกสิบซองนะคะ ราคาปลีกทั่วไปค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ราคาสมาชิก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท โดยเฉลี่ยแล้วซองหนึ่งแค่ สิบแปด บาทเท่านั้นเองนะคะ และเราสามารถสะสมคะแนน พี วี ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี ได้ค่ะนะคะ คุ้มไหม พูดถึงคุ้มนะคะ เราเคยซื้อโยเกิร์ต เราเคยซื้อโปรไบโอติกจากที่อื่น เราเคยกินแบคทีเรียจุลินทรีย์ตัวดีจากที่อื่น ลองคำนวณต้นทุนดูค่ะของ Atomy Probiotic Plus คุ้มค่ามากๆค่ะ วันนี้มีสินค้าสามตัวนะคะ ไปแค่ตัวเดียวนะ ยังอีกสองตัวนะคะ ไหวไหมคะ ไหวนะคะ โอเค มาตัวที่สองค่ะอะโทมี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ pure สไปรูลิน่าค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือล้วนๆค่ะนะคะ จะเป็นสไปรูลิน่านะคะ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยดีนะคะ สไปรูลิน่านี้นะคะ เป็นสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวค่ะ ซึ่งสไปรูลิน่านี้นะคะ จะเป็นสาหร่ายในตระกูลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ ถูกค้นพบหรือว่ามีประวัติมายาวนานมากกว่า สามพันหกร้อย ล้านปีแล้วนะทุกคนนะคะ ซึ่งสไปรูลิน่านี้นะคะ ทาง ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ หรือว่าองค์กรอนามัยโลกค่ะ เขาถือว่าเป็นอาอาหารอนาคตของมนุษย์นะคะ และองค์กรยูนิเซฟค่ะ ตีให้เป็น superfood ให้กับเด็กที่ขาดสารอาหารกินเพื่อที่จะทดแทนสารอาหาร แล้วก็บรรเทาความหิวด้วยค่ะ รวมถึงองค์กรการบินนะคะ ของอเมริกานั้นนะคะ ถือว่าเป็นอาหารสำหรับนักบินอวกาศเลยค่ะ ทำไมแต่ละองค์กรระดับโลกถึงให้ความสำคัญขนาดนี้ เรามาดูค่ะ ว่าสารอาหารที่จำเป็นอยู่ในนี้นะคะ จะบอกให้ค่ะว่ามีมากกว่า หกสิบ ชนิด แต่ว่าอาพงจะไม่มาไล่แต่ละชนิดนะคะ แค่สรุปให้ทุกท่านรู้แค่คร่าวๆค่ะ ในนี้นะคะมีกรดอะมิโนจำเป็นถึง สิบแปด ชนิดค่ะนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุ สิบสาม ชนิดค่ะ มีวิตามินอยู่ สิบสอง ชนิดค่ะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ ห้า ชนิดค่ะ และก็มีกรดไขมันดี สิบห้า ชนิดค่ะนะคะ รวมกันแล้วสไปรูลิน่ามีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากกว่า หกสิบ ชนิดนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังไม่พอนะคะ ยังมีสารที่ชื่อว่าไฟโคไซยานินค่ะ มากกว่า แปดร้อย มิลลิกรัมในขนาดต่อ หนึ่งร้อย กรัมค่ะนะคะ คืออะไรล่ะคะ คือสารต้านอนุมูลอิสระสีน้ำเงินที่พบในสไปรูลิน่าเท่านั้นเองค่ะ ช่วยในการต้านการอักเสบนะคะ ช่วยป้องกันเซลล์สมองเสื่อมค่ะนะคะ ช่วยป้องกันอัลไซเมอร์นะคะ ช่วยในเรื่องด้านของหัวใจกับหลอดเลือดค่ะ และต่อมานะคะยังมีคลอโรฟิลทุกท่านก็คงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะคลอโรฟิลมีประโยชน์และก็พบแค่ในพืชแล้วก็สาหร่ายสีเขียวเท่านั้นเองค่ะนะคะจะช่วยในเรื่องของระบบลำไส้แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระไปด้วยค่ะ เรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าสไปรูลิน่าของอะโทมี่เรานะคะ ผลิตที่ไหนนะคะสไปรูลิน่านะคะจะบอกให้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ pure สไปรูลิน่านะคะย้ำอีกทีหนึ่งค่ะ ผลิตโดยนะคะบริษัทไซยาโนเทคค่ะ นะคะซึ่งตั้งอยู่ในเมืองไคลาโคนารัฐฮาวายของสหรัฐอเมริกานะคะเป็นถือว่าเป็นผู้นำการเพาะปลูกสาหร่ายระดับโลกค่ะและเป็นศูนย์วิจัยสไปรูลิน่าอันดับหนึ่งของอเมริกานะคะมีฟาร์มขนาดใหญ่ถึง สามแสนหกหมื่น ตารางเมตรค่ะทุกท่านใหญ่มากนะคะและสาหร่ายสไปรูลิน่าที่เพาะปลูกที่นี่ค่ะถือว่าเป็นสาหร่ายสไปรูลิน่า non จี เอ็ม โอ นะคะและก็ gluten free ค่ะฉะนั้นคนไหนที่แพ้กลูเตนก็สามารถทานได้แบบสบายใจ สำหรับเทคโนโลยีการผลิตค่ะเราใช้รูปแบบของ Sea Water Freeze Drying นะคะ Sea Water Freeze Drying ค่ะนะคะเป็นเทคโนโลยีเฉพาะที่จดสิทธิบัตรของ Cyanotech ค่ะ ช่วยลดการสูญเสีย สารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สารที่มีประโยชน์ดีๆในสไปรูลีน่าค่ะเพื่อที่จะ คงคุณค่าของสารอาหารไว้ให้เยอะที่สุดนะคะจากการศึกษาข้อมูลค่ะทุกท่านคะอาบงไป เจอข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ของ Cyanotech นะคะทุกท่านก็สามารถไปหาได้ค่ะข้อมูลอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์นะคะก็จะมีบันทึกนะคะหลักฐานไว้ให้ชัดเจนเลยค่ะว่าสไปรูลิน่ามีผลต่อร่างกายหรือว่าโรคต่างๆนะคะผมหยิบยกตัวอย่างนะคะมาอย่างเช่น มีผลต่อการต้านการอักเสบค่ะนะคะมีผลต่อไวรัสตับอักเสบ ซี ค่ะนะมีผลต่อการต้านการอักเสบและป้องกันระบบประสาทนะคะทุกท่านสามารถลองไป search เองที่เว็บไซต์ของ Cyanotech ได้ค่ะนะคะป้องกันการเสียหายของเซลล์ประสาทนะคะและก็ฟื้นฟูเคมีในสมองค่ะนะคะและป้องกันไขมันตับลดคอเลสเตอรอลค่ะ ลดไขมันตับอย่างที่บอกนะคะท่านไหนที่มีปัญหาไขมันพอกตับสามารถที่จะลองทานสไปรูลิน่าเพื่อช่วยลดได้นะคะ และ ผลที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวานการควบคุมน้ำตาลลดคอเลสเตอรอลค่ะนะคะควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะทุกท่านลดคอเลสเตอรอลดีต่อหัวใจค่ะเสริมสร้างนะคะหลอดเลือดให้แข็งแรงค่ะและช่วยในด้านของเสริม ความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ และช่วยยับยั้งการสร้างซินซาเทียมนะคะที่เกิดจากเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะนะคะและยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสได้ค่ะ มีผลต่อภาวะโลหิตจางค่ะและช่วยในการทำงานของภูมิคุ้มกันของผู้สูงวัยนะคะ เหมาะสำหรับใครคะทุกท่าน เราใช่ค่ะเราทุกคนค่ะเราทุกคนค่ะและท่านไหนที่ทานมังสวิรัตินะคะหรือว่าไม่ชอบทานเนื้อสัตว์นะคะขาดโปรตีนต่างๆค่ะสไปรูลิน่าเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนที่ต้องการเสริมสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรานะคะ สไปรูลิน่าของอะโทมี่เราค่ะหนึ่งกระปุกค่ะ ราคาปลีกอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ ราคาสมาชิกค่ะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ บาทนะคะ มีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูลค่ะ เฉลี่ยเม็ดละแค่ประมาณ ห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับผมเองผมทานละวันละสามเม็ดค่ะนะคะ มี พี วี ให้อีกนะคะ เก้าพัน พี วี ค่ะ ถูกและดีอย่างนี้ทานไหมคะทุกท่าน ทานนะคะ ถึงให้ชื่นใจนะคะ เร็วๆ เวลาหมดแล้วแต่ยังเหลือตัวสุดท้ายใช้เวลาแค่สองนาทีก็จบค่ะ เพราะทุกท่านคุ้นเคยเป็นอย่างดี วิตามินซี ใครไม่รู้จักบ้างคะ เอาไม่มีใครยกมือนะ ฉะนั้นทุกคนรู้จักกันหมดแล้วค่ะ วิตามินซีค่ะ ดีค่ะ ดีต่อร่างกายเราหนึ่งคือเสริมภูมิคุ้มกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วนะคะ และสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือวิตามินซีนั้นค่ะ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของคอลลาเจนด้วยค่ะ ฉะนั้นท่านไหนที่ทานคอลลาเจนอยู่หรือเราทานอาหารประจำวัน เราอยากจะให้คอลลาเจนนั้นน่ะเป็นการเสริมประสิทธิภาพคูณไปเท่าตัวเท่าตัวให้ทานวิตามินซีไปด้วยค่ะ เพราะคอลลาเจนจะเสริมสร้างดูแลเรื่องของกระดูกแล้วก็ผิวใช่ไหมคะสำหรับวิตามินซีของอะโทมี่ค่ะนะคะ เราเรียกว่า Atomy Color Food วิตามินซีค่ะ ซึ่งประกอบด้วยผักผลไม้สามสีนะคะอ่าก็จะมีมะม่วง มีฟักทอง มีแครนเบอรี่ค่ะ มีทับทิม แล้วก็มีราสรากของชิคคอรี่นะคะอ่าตอนนี้ค่ะ หลายท่านคงจะทานแล้ว ทานง่ายเหมือนกับโปรไบโอติกค่ะ เป็นรูปแบบผงฉีกซองทานเข้าไปได้เลยนะคะ คุณจะทานวันละซองสองซองก็ได้สำหรับผงค่ะวันละสามซองค่ะ ราคานะคะ ปกติทั่วไปค่ะว่าเป็นราคาปลีกค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ราคาสมาชิกเท่าไหร่คะ เออเสียงเบาไปนิดนึงแสดงว่ายังมีหลายคนที่ไม่เคยซื้อไม่เคยทานนะคะ หวังว่ารอบหน้าหากว่าผมมาพูดวิตามินซีแล้วเสียงจะแบบดังหกร้อยบาท อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคไหมอ่าค่ะ ถูกมากค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ เฉลี่ยนะคะซองละแค่เจ็ดบาท เพราะว่าในหนึ่งกล่องมีเก้าสิบซองนะคะ ทุกท่าน มี พี วี ให้สะสม แปดพัน พี วี ค่ะ สำหรับผงเองนะคะ ตัวที่หนึ่งโปรไบโอติกผงทานวันละหนึ่งซองค่ะ สไปรูลิน่าวันละสามเม็ดค่ะ วิตามินซีค่ะ วันละสามซองค่ะ อันนี้คือพื้นฐานนะคะ ตกเฉลี่ยประมาณห้าสิบกว่าบาทค่ะสำหรับการดูแลสุขภาพ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะลำไส้ทุกอย่างนะคะอาพงก็ขอแนะนำให้ทุกท่านลองเหมือนอาพงลงทุนกับสุขภาพของเราด้วยวันละห้าสิบกว่าบาทนี่แหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับฟังในวันนี้ขอบคุณค่ะ
โอ้